27 พระมิตตาเถรีภิกษุณีผู้ต้องการเกิดในสวรรค์ ชาติสุดท้ายนางเกิดในสักยตระกูล กรุงกบิลพัส รู้เดียงสาแล้วฟังธรรมในสำนักของพระศาสดา แล้วเกิดความศรัทธาประกาศตนเป็นอุบาสิกา เวลาต่อมานางได้บวชในสำนักของพระมหาประชาบดีโคตมีเถรี เจริญวิปัสสนาอยู่ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ครั้นบรรลุพระอรหันต์แล้ว ท่านพิจารณาการปฏิบัติของตนได้กล่าวสองคาถานี้เป็นอุทานว่า ข้าพเจ้ามีความปรารถนาจะเกิดในเทพนิกาย หมู่เทวดา จึงเข้าจำอุโบสถประกอบด้วยองค์8ประการตลอดวัน 14 ค่ำ 15 ค่ำ 8 ค่ำแห่งปัก และตลอดปฏิหาริยปัก แต่วันนี้ข้าพเจ้าฉันอาหารมื้อเดียว มีศีรษะโล้นห่มผ้าสังฆาติ บวชแล้วไม่ปรารถนาเทพนิกาย ข้าพเจ้ากำจัดความกระวนกระวายในใจเสียได้ บาลีอปทานเล่าว่า พระเถรีนี้เริ่มบำเพ็ญบารมี โดยถวายบิณฑบาตด้วยอาหารปรุงอย่างดี พร้อมเครื่องลูบไล้กลิ่นหอม ปิดด้วยตาข่ายคลุมด้วยผ้าสีเหลืองแก่พระสมณะ ภิกษุรูปหนึ่ง ผู้มีอินทรีย์ห้า มีศรัทธาเป็นต้น อบรมดีแล้วด้วยอริยมรรค ทำให้ไม่รู้จักการเกิดในทุคติเลย คาถานั้นมีอธิบายว่า นางปรารถนาจะเกิดในสวงสวรรค์ จึงสมาทานรักษาอุโบสถศีล8ข้อ ทุกๆวันอุโบสถ ปาฏิหาริยปักได้แก่ การรักษาอุโบสถในวัน13ค่ำ แรม1ค่ำ 7ค่ำ และ9ค่ำ โดยวันต้นเป็นวันเข้า วันสุดท้ายเป็นวันออก ตามลำดับของวัน14ค่ำ 15ค่ำ และ8ค่ำ เช่นเข้า13ค่ำ อยู่14ค่ำ ออก1ค่ำ เป็นต้น รวมเป็น3วัน ครั้นบรรลุพระอรหันต์แล้ว ท่านมิได้ปรารถนาการเกิดในสวรรค์อีก เพราะกิเลสที่จะทำให้เกิดอีก ถูกละได้แล้วด้วยอรหัตตมรรค